ผมก็เพิ่งรู้มีเด็กอ่ะมีเด็กเราส่งมีคนดูส่งมาให้ผมว่า ไปลงดีดเพลงว่าผมเบียว เบียวก็คือหมายความว่าผมแบบ เบียว FiveM อ่ะ ประมาณนั้นผมก็งงกับมันเหมือนกันมันหลอนอะไรของแม่งไม่รู้ คือผมไม่ได้อยากมาทะเลาะกับเด็กนะแบบว่าแบบ เลอะเทอะอ่ะมันไม่งั้นมันเป็นเกลียวอ่ะ คือเหมือนตัวน้องอ่ะเอาผมพูดตรงๆนะ <coughs> เหมือนน้องมันไม่เต็ม เข้าใจไหมที่ผมจะสื่ออ่ะเอาพูดตรงๆเลย เหมือนน้องมันไม่เต็มบาทอ่ะ เอออย่าไปถือสามัน <coughs> ตามจริงผมจะไม่ให้ค่านะ <coughs> ประมาณนั้น แต่ว่ามันเกินไอ้นี่มันเกินคนมนุษย์อ่ะ คนดูเชื่อไหมอ่ะเรื่องแรกที่ผมจะบอกคือตอนที่แรกแรกมารับมาทำงานอ่ะ <coughs> มา stream อ่ะเพราะว่าหนึ่ง เห็นน้องมันไม่มีงานทำ ก็เลยบอกว่ามา stream ไหม จ้างเป็นเงินเดือน คนดูก็200-300ตอนแรกนะ stream ไปแม่งดูดแต่บุหรี่ ชั่วโมงสองชั่วโมงลงปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยทั้งวันแม่งดูดแต่บุหรี่อ่ะ ดูดเสร็จปุ๊บก็ฟังเพลงอ่ะแล้วก็ปล่อยเกม run อ่ะ ครบชั่วโมงแล้วกูก็ลง เดือนสี่ห้าหมื่นอ่ะขอดูมันขอดิเดือนสี่ห้าหมื่นอ่ะแต่ก็ให้มันก็ลองวัดใจดูกับเด็กมันไง ตอนแรกเห็นเด็กเออก็เข้าใจ อยากลองดูกับคนนี้สักรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยรู้ไหมที่น่าเกลียดที่สุดคืออะไร <coughs> รู้ไหมมันบอกเพื่อนผมว่าอะไรรู้ไหม ตอนที่มันอยู่บ้านพี่คิงอ่ะ ไอ้บ้านเพื่อนผมอ่ะ มันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ มันอยากได้เบนซ์หนึ่งคัน มันให้มัน อยู่กันยังไม่ถึง2 เดือนเลยจะให้เพื่อนผมออกเบนซ์ให้มันไปถ่าย MV เพลง มึงเอ๋อเปล่าเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูเป็นเพื่อนกันมาจริงอ่ะผมเคยขนาดผมแบบยังยืมเคยยืมเงินเพื่อนนะ500,000อ่ะ
ไม่มันอิจฉาแรปเปอร์คนอื่นที่มีเบนซ์ขับ
ใช่เหรอ
ใช่
เออกูอันนั้นกูก็ไม่รู้ มาบอกว่า อยากได้เบนซ์ ถ่าย MV พี่คิงไม่ออกให้สักทีงอแง <coughs> งอแงพี่คิงไม่ออกเบนซ์ให้ป้ายแดง กูงงกับมึงชิบหายเลยรู้จักกันยังไม่ถึง2 เดือนเลย แรปเปอร์ฟอร์มพูดอังกฤษอะแต่กูเห็นพูดได้แค่คำสองคำอะแล้วก็ เต้น อ้าวมึงไม่เห็นหรอมันพูดอ่ะมึงลองดูสังเกตเลยอะคนดูผมอยากรู้รู้ไหมอีกอันหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ ตอนผมไปเจอมันครั้งแรก ประโยคแรกที่มันบอกผมว่าอะไรรู้ไหม ผม FC พี่นะโอ้โห FC อย่างนั้นอย่างนี้ แม่งเพลงผมแม่งอย่างมาเลยเพลงผมแม่งแบบพี่เชื่อไหมแม่งดังกว่าวันมิวอีก ผมแม่งดังกว่าวันมิวเยอะเลยเออกูก็ตามน้ำอ่ะ เออมึงยอมมากูก็ยอมกลับอ่ะ มึงก็แพ้มาเถอะ กูรั่วเลย เพลงผมดังกว่าวันมิวอีกพี่เชื่อผมไหมกูไม่เชื่อครับเพราะว่าเพลงเขาเป็น10 ล้าน10 ล้านวิวของมึงไม่มีถึงอะ ที่กูดูมากสุดนะ3 ล้านอะมีสักเพลงไหม3 ล้านวิวเนี่ยเผื่อๆไอเพลงแก๊งไอ FiveM กูเนี่ย2 ล้าน2 ล้าน 7เนี่ย โง่ๆเนี่ยเพลง FiveM กูเนี่ย ที่กูเล่นเกมเนี่ย ยังดังกว่าเพลงมึงด้วยซ้ำด้วยเนี่ยกูเห็นแต่ลงอยู่นั่นแหละยังเจพ่นควันยังเจพ่นควันพ่นพ่อมึงนะไอ้เหี้ยลงอยู่แต่เพลงเดียวแล้วเธอะ
แล้ววันแรกที่มันมาเจอพวกพี่เราอ่ะแล้วเราไม่ได้เสื้อตัว200,000
อ๋อ มันมาเจอพี่ผมคนนึง อืม พี่ผม ทีนี้เหมือนแบบว่าแบบพี่ผมก็ให้เสื้อโคมฮาร์ดไปหนึ่งตัวแต่ผมไม่บอกชื่อนะ อืมผมเห็นแบบว่าแม่งถ่ายเห็นในหลุยบอกว่าถ่าย story ลงเป็นไข่ปลาเลย ถ่าย story ไม่พออะเสื้อแม่งไม่ซักให้เขาอีกเขาให้มาก็บอกไปซื้อมา ผมก็ ไม่รู้มันจะโม้อะไรของมันก็ปล่อยมันไปอะ ลงแม่งอยู่นั่นแหละคมฮาร์ดคมฮาร์ด มึงเห็นไอ้สร้อยคอของมันไหมที่มันชอบโชว์อะ ที่มันโชว์ตลอดอะกูเห็นมึงโชว์จังเลยแบบโชว์แบบ ไอ้ก่อนจะโชว์สร้อยคออะมึงถามน้องกูเนี่ยที่ไปพัทยาเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เบิร์กไก่บูเนี่ย
ไม่พี่ตาก่อนใส่โคมฮาร์ดไม่อาบน้ำมา1 วันกินเตาแรงจัดแรปเปอร์
พอกินเตาออก แล้วผู้หญิงเขาก็บอกอยู่
แล้วกลุ่มผู้หญิงนั่งอยู่7-8 คนบอกเหม็นมากออกไปไกลๆนี้
แต่เขาไม่กล้าบอกอันนั้นรู้แล้ว รั่วเลยแต่ก็ ผมก็ฟังมันพูดแล้วแหละคือเราถ้าเราไปพูดไปมัน แล้วมีการทักมาเตือนผมด้วยนะประมาณเดือนก่อน คือมันโพสต์ด่าเพื่อนผม ถูกไหมโพสต์ด่าอาคิง แต่ว่า อยากติดอยากเป็นกระแส แบบเลอะเทอะอะไปเรื่อยกูอยากติดกับคนไหนกูก็ด่าคนนั้นอ่ะเดี๋ยวมันต้องเจอพี่ว่าทุกคนว่ามันต้องเจอจริงๆอ่ะ ไม่ได้อยากให้ฆ่าด้วยซ้ำเนี่ย ผมว่าน่าจะตายเพราะปาก ให้เวลาไม่เกิน2 เดือนหรอกปัญญาอ่อน อยากติดกับใครก็โพสต์ด่าคนนั้นคนนี้ พอโพสต์เสร็จปุ๊บ กูระบายออกไปแล้วกูลบออกเหมือนไม่เต็มอ่ะ พอไอ้อะไรนะอยากหางานทำ ฉลาดด้วยนะ อยากหางานทำเอางี้ฉลาดด้วยนะอยากหางานทำรู้ไหมจะทำไง ไปเล่นคอนเสิร์ตผมไปดูคลิปหนึ่ง ใน IG หรือเอ้ยไม่ใช่ใน TikTok คนไปดูประมาณ ไม่ถึง50 คนอะ ผมเห็นถ่ายเขาก็แค่ถ่ายคลิปแล้วก็ฟังมันเต้นอะพูดอังกฤษร้องไม่เป็นอะร้องเพลงของมันอะ <coughs> โอ้แล้วเขาเอามาคุยกันโอ้โหแรปเปอร์เมืองนนท์หรือเปล่าเนี่ยฟอร์มจะเป็นแรปเปอร์อเมริกาเฮียไว้ก่อนเลย <coughs> วันนั้นจะโดนเขาก็ตืบเดี๋ยวจะโดนเขาไปด่าพ่อเขาอะ เพราะว่าคนนั้นน่าจะเป็นรุ่นใหญ่อยู่ในพัทยา เขามาหาหน้าบ้านของคิงอะ คิงแม่งต้องลงไปรับหน้าแทนอีก เพราะว่าผมคุยกับเพื่อนไงว่าไปด่าพ่อเขา แล้วไปด่าเขาแม่งเจอของจริงเนี่ย เจอของจริงเจอของจริงไปขึ้นร้องไห้เดินมาบอกพี่คิง ให้ลงไปคุยให้หน่อย อืม
ไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อนผมไม่อยากพูดเดี๋ยวผมพูดให้ ผมพูดให้ทุกอย่างเลย แล้วมีการทักมาบอกกูด้วยนะพี่ไปสอนคนดูไปบอกคนดูพี่หน่อย มาให้ ทัวร์มาลงผมมาลงผมพ่อมึงอะ เย็ดแม่กูยังไม่ได้พูดที่อะไรสักคำเลย มาสอนกูแบบเลอะเทอะให้กูมาบอกแบบ FC ผมแบบไอจีผมบิน เวลาแบบฟอร์มแบบโพสเสร็จปุ๊บหายเมากูโพสอะไรลงไปวะ เอ้ยกูระบายออกไปแล้วกูลบโพสดีกว่า เหมือนไม่เต็มอ่ะ ไม่ดูอยู่ก็จะบอกเหมือนกันนะระวังจะโดนของจริง นะครับอันนี้พี่เตือน ไม่ต้องถึงพี่หรอกสักวันหนึ่งเดี๋ยวน้องก็รู้ตัวของน้องเองแหละ <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมปิดเกมออกไปก่อน อ่ะเห็นใช่ไหมครับ อืม ผมทักไปบอก อันนั้นทนมีประตั้งแต่1 กันยา อืม ที่ผมบอกว่าโดนกด ผมแค่น้อยใจเฉยๆแค่นั้นแก แล้วอะไรเนี่ยผมก็พิมพ์ไปบอกมันไปอ่ะก็ยังเป็นห่วงมันอ่ะคือมันทะเลาะกับเพื่อนเรา เออมันไปโพสต์ด่าอย่างนั้นอ่ะ อืมแล้วผมก็ส่งสติกเกอร์ไป อ่ะโอเค ก็คือมันเห็นมันแบบเออมันเป็นน้องอ่ะเด็กน้อยอ่ะ ผมผิดกับพี่คิงไม่ได้ผิดกับพี่ แล้วพี่คิงจะให้ผม500,000จริงๆครับถ้าพี่ไม่เชื่อคิดว่าผมเมายาก็ไม่เป็นไร
ลูก9จะเอาลูก11ผมไหมใคร เด็กเอาตีนลูบหน้าให้ด้วย
อืม แต่อยากให้ฝากบอกแฟนคลับเฉยๆนะครับพี่ ผมว่ามีแต่แฟนคลับพี่ มาเม้นด่า ไอ้เหี้ยวันที่4 กันยาเนี่ย คือกูยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย อืม คนฟังเพลงผมปกติไม่เห็นเขาด่า แล้วก็ทักมาอีกโอ้โห ทัวร์พี่ ลงจนไอจีผมบิน
ต่อมาพี่ต้า
ปัญญาอ่อนผมงงอยู่เลยไอ้เหี้ยกูไปพูดตอนไหนวะ
ได้ไหม
มาทัวร์มึงทัวร์อะไร
โอเคโอเคไปเลยเลยเลย
กูผมก็ต้องบอกว่าได้ครับเดี๋ยวพี่บอกให้
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
<coughs> ประมาณนั้นแหละครับ ทาดาครับ ขอโทษนะอันนี้ผมจะไม่พูดชื่อละกัน เป็นน้องของคิง ไอ้มึงเป็นแบบผู้ชายยังไงวะมึงไปทักให้ผู้หญิงเขาไปหามึงที่ห้องอ่ะ มึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงเกินมนุษย์อ่ะ ให้เขาไปหาเนี่ยที่ห้องให้น้องคิงไปหาเนี่ย รักเขาหลงเขารักเขานะเขาขาดเธอไม่ได้โอ้ยคุยกูรั่วเลย ผมงงอ่ะผู้หญิงยังงงมึงเป็นอะไรของมึงอ่ะ จะให้เขาไปหามึงบ้าหรือเปล่า เขาขาดเธอไม่ได้เขา เหมือนแบบรู้สึกดีๆกับเธอโอ้โห ก็ผมงงตั้งแต่อะไรรู้ป่ะผมงงตั้งแต่ให้เพื่อนผมออกรถเบนซ์ให้อ่ะ
ดีครับ
ปัญญาอ่อนผมเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมมา มากสุดอ่ะผมเคยยืมเงินเพื่อนแค่5-6 แสนอ่ะ เย็ดแม่ อยากได้ อะไรนะเบนซ์มาถ่าย MV เพลงพี่คิงไม่ยอมออกเบนซ์ให้งอแงเงินนะเว้ยมันหลักล้าน2-3 ล้านอ่ะ เขาคงให้มึงได้อยู่หรอก กูเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีอ่ะกูยืมมากสุดก็500,000อ่ะ5-6 แสนอ่ะ
รักเฮียตะ
อืม ตอนแรกผมไม่อยากออกมาพูดหรอกแต่ว่ามันเริ่มเลอะเทอะแล้ว อืม
Channel switched.
อ๋อขับรถยนต์ไม่เป็นลืมไป
เออขับไม่เป็นแต่เสือกกระแดะอยากได้เบนซ์
ก็ไปถ่ายไงกูเห็นแบบ ถ่าย MV ต้องมีบุหรี่คาบตัวหนึ่งอ่ะเย็ดแม่ดูดมวนต่อมวนอ่ะ อ๋อไอ้ที่กูเคยบอกว่าดูดบุหรี่โก้โชว์สาวมันเคยมาพูดกับผมอยู่ที่มันดูดเยอะๆน่ะเพราะมันเท่โชว์สาวเขาบอกมันดูผมมาคนเขาก็คิดได้ไงว่าเราพูดเล่นหรืออะไร
อย่าไปเครียดครับ
แต่อันนี้มัน
พี่ตะเดียวพาไปกินเตี๋ยวแม่แหม่มพิเศษผัก
อืม อีกอย่างหนึ่งกูไปเห็นถ่ายคลิปลงมันบอกว่าเพื่อนผมอะ ไม่ยอมถ่ายเอามันถ่ายลงคลิปด้วยออกกล้องอะไรเลย งงไหม
ก็สมควรแล้วก็สภาพตัวอย่างนั้นใครจะอยากเอามาถ่ายให้เสียชื่อเสียงอะ
คือ นี่ไง สภาพก็อย่างนั้นแหละ
สภาพอยู่ห้องก็อยู่บ้านเขาก็อยู่ฟรีห้องอย่างกำลังหนูไอ้เหี้ย
อ่า ไปทะเขาหาไอ้คิงหาที่นอนให้อะไรให้อย่างดี นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพ เดี๋ยวให้ดูสภาพ ดูเดี๋ยวสภาพเดี๋ยวดูห้องมันนะมันดูทำห้องเขาอย่างเงี้ย ดูดิ
เด็กน้อยครับ ความคิดป่วยไม่ยอมอยู่กับความเป็นจริง
ก็ไปบำบัดเถอะน้องจริงๆนะบำบัดเถอะ
กูเห็นเฟกในเพลงโชว์รวยจังเลยเหี้ยตัวยังเหม็นเลยเหี้ย
แต่ที่กูห้าม
ก็มึงเคยบอกว่าดูดบุหรี่ดมเคสาวชอบอีตะเพื่อนเลิฟ
กูเคยบอกมึงไม่ใช่เหรอ มึงจำได้ไหมเขือที่กูบอกว่าไม่ต้องไปพูดหักหน้ามันอ่ะ เออกูรู้ทุกคนได้กินหมดเลยแต่กูบอกว่าไงไม่ต้องไปพูด บางคนมันต้องรู้ตัวมันเองอยู่แล้วไอ้เหี้ยกลิ่นตัวแค่โลออนมึงทาเนี่ยมึงทาบ้างคนผู้หญิงยังเดินหนีอ่ะ
บอกหน้ากูใส่กิ้งตัวกูเหม็นอับเนียนตับเลยแหละ
กลิ่นตัวแรงมาก มันอยู่กับใครได้ไม่นานอ่ะคนพันเนี้ยผมบอกเลยเห็นไปถ่ายกับอ่ะขอโทษนะขอโทษไม่ต้องขอโทษก่อนก็คือกูเห็น
แล้วเคยมันเห็นอยู่กับใครได้ล่ะ
<coughs> ไปอยู่กับ <coughs> พี่ยังกู อืม เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเขาไม่ออกเบนซ์ให้หรืออะไรให้เนี่ยเดี๋ยวรู้กันรู้เรื่อง
ตอนนั้นสงสาร ตอนเจอขายเสื้อสั่งไปเกือบ2 เดือน ได้มาเช็ดยางรถอย่างดีเช็ดพื้นดีอยู่
มึงฟังกูนะ ไอ้เขือ
เออ
ทำงาน2 เดือนจ้าง stream 40,000ดูดแต่บุหรี่ ออกกล้อง อย่างเงี้ย
มันยังไม่เจอของจริงเลย คิดว่าทำอะไรก็ได้
เกือบเจอไปแล้วรอบนึงไงที่ลงใน TikTok อ่ะไม่เห็นเหรอเอาแรปเปอร์ใครทุกครั้งทุกคนเลยแม่งมีปัญหาทุกคนเลย ไม่ว่าจะแรปเปอร์คนไหนที่เขาแบบมาในชีวิตผมเลยบอกไม่ต้องไปป้านแล้วไอ้ ปล่อยแม่งโสเถอะ อย่างอ่ะพี่พีทยังกูเนี่ยกูว่าอยู่ได้ไม่นาน
มันไม่บ้าหรอก แต่มันอีโก้สูง พี่มันอายุเท่านี้เอง มันได้ฟีดกับยังกูวันมินคนดังๆมันเลยเหล
โอ้ยไม่มีใครเอามาแล้วมาพูดกับผมอะมาพูดกับผมว่าเพลงผมดังกว่าวันมิวเยอะเลยโอ้ผมเพลงผมดังกว่าเยอะเลยพี่ ผมก็เออว่ะเออดังอยู่นะ เออเราก็ตามมารยาทอะ
กลิ่นตัวขนาด
แล้วบอก
เจอกันครั้งแรกอะ
นี้ขี้เปียกขนาดไหน
เพลงผมอะคนดูอันดับหนึ่งเป็น
เออก็นั่นแหละ
เลยมา
เออเนี่ยก็นั่นแหละก็มานั่งคุยกับผมอะผมก็ฟังมันโม้อะ ผมพี่เชื่อไหมว่า แบบผมเพลงผมแม่งมานะ มากกว่าวันมิวเยอะเลย ไอ้สัตว์เพลง3 ล้านวิวเพลงไหนอะมึงมีถึงมึง
พี่มาลีแรปโชว์หน่อยครับ เดียวโดต่ออีก 1,000
เอาจริงเนี่ยอ
แล้ว
ยากติดเดี๋ยวผมติดให้
มันนั่นอะไปบอกน้องสาวพี่กิงบอกว่าไปเกาะมันอะเข้าไปดูผู้ติดตามใน
เออ
TikTok ในเลยทำไมมัน น้อยกว่าใครเกาะใครวะกูงงเลย
โอ้อ๋อน้องสาวพี่คิงก็ที่กูบอกไงอยากให้เขาไปหาหลงเขารักเขา
ใครไม่ได้เข้าใจคำว่าเอาหวังก็ดูไอ้เหี้ยนี่ไว้น่ะ
เออ น้องคนนั้นยังมีแชทแต่ว่าแบบไม่อยากให้ดูไม่อยากเปิดให้ดู เฮ้ยมึงกล้าทักเขาไปได้ยังไงวะเป็นผู้หญิงอะ รักเขาเขาขาดเธอไม่ได้
ไอ้ทักไปไม่เท่าไหร่คำพูดส้นตีนจัดเลย
ในวงการแรป มีบทแค่ดริปดรอป
อะไรของแม่งก็ไม่รู้
พี่เชื่อผมดีเพลงผมอย่างดัง
อืม
ผมฟังเพลงตัวเองคนเดียวไปแสนกว่าวิว
ถูกต้อง
ร้องเองฟังเอง
อืมถูกต้องอันนี้เม้นถูกอันนี้ถูกต้อง มันมีอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยคนดูรู้จักไอ้ป่าโจไหม คนดูรู้จักป่าโจไหม อืม ต้องถามอย่างนี้ก่อนป่าโจอ่ะ
ปัจจุบัน35
R35 อยากนั่ง R35 ไป ไม่อยากเรียกแก๊ปไม่อยากเรียกโบ๊ะ ตังค์ไม่มี อืม พี่ไปกับผมไหมเดี๋ยวผมพาไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกัน ไอป่าโจบอกผม คอนเสิร์ตอะไรร้านเหล้าคอนเสิร์ตอะไรนี่แหละเดี๋ยวผมพาพี่แบบหาโต๊ะวีให้เลยรับรองผมหาโต๊ะวีให้พี่ได้พี่นั่งได้เลย รู้ไหมคืออะไรไอ้โจตอบมาทักมาหาผมพี่ ผมโดนปล่อยลอยแพ ไม่มีที่นั่ง
<laughs>
แล้วเอ้าแล้วไอ้เจมันไหนมันบอกหาโต๊ะวีให้ ก็ไปนั่งอยู่เขาอะมันไอเจก็ <coughs> ไอเจก็ขึ้นบนเวทีอะแต่เขาไม่ให้มันร้อง ให้แจมไม่เฉย ไอ้ป่าโจอะยังบอกเลยโอ้ไอ้แบบปล่อยโดนปล่อยโสอะ คำพูดแม่งโม้เป็นที่หนึ่งเลย